อ่ะ พอกันมื้อนี้เฮาบ่าวสาวสายอึบอึบไก่อึบไก่พี่น้อง เดี๋ยวเลยอ่ะมาพี่น้องมาพร้อมแล้วไปจีกใบมะกรูดแล้วเอา เครื่องเต็มครับจัดเต็มครับ
ไทย
อึบไก่ใส่ไข่มดแดง
สูตร
สูตรได้นี่
สูตรสูตรคุณจงรักครับ
สูตรอันบ่าวสาวสายอึบเด้อเพิ่นว่านี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่
เฮียเบียร์เฮียเฮียแล้ว
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกมาถึงจะขาย
โอเคอ้าวโอเค อู้มาหลายใช่ครับพี่น้อง บ่ได้ร้อยมาเด้อครับเด้อไก่จี ไก่จีนักเรียน
ไก่เหลือไม่ได้ร้อยได้รักบ่ครับ
ไก่จีนักเรียนเอาสีไว้ประกูดสีไว้ประกูดเร็ว
ให้ซอยบอก
เร่งใส่เฮาสีเลย
จำเสียงกับเพื่อน
อ่าเฮาสายเฮามันสายดากเลยกุกสายดาก
เออจำสิเลย
หรือเลยจะเถียงกันทำไม
เออ
น้องสีเถียงไม่เป็นอย่างไร
เอ้ย
อีแค่
หอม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 ใบบุกกูดพี่น้อง มามามา ตั้งไฟจักสองชั่วโมงไก่เผา
จ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ
อึบ อึบสูตรใหม่ครับอึบไก่ใส่ไข่มดแดง
โอ้
อย่าเพิ่งครับว่าอย่าเพิ่ง
ย เบื่อผมไม่ยัง
กูขออนุญาต
โคเล่ครับโคเล่
ขออนุญาตหัว
อ่ะ ถือไว้
ว่าว่าอ่านเปียกก่อน
ไปจังซี่ไปจังซี่เมื่ออาชีพตรงนี้จังซี่
ว่าแกคำเขาคำบามากินได้ยังก่อนก็คุณจงหลับเดียวเลย
อุ้ย อ่ะ โอเคครับพร้อมแล้วครับ สุดยอด
ครับแสบครับ
เออแซ่บบ่แซ่บบ่ อ่าผู้บ่าวสายอึบเลยเนี่ย
ทายถึงหนูอีกแล้วเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะโดนหนูแท้
เอ้ยมีเสียงแทรกมีเสียงแทรกดูไอเสียค่าปรับ อ้าวแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บครับเดี๋ยว อ่ะแซ่บบอแซ่บบอผู้สาว
แต่ไร
ผู้สาวผู้บ่าวสายอึบเลยนี่อึบไก่อึบไก่พี่น้อง นี่ เป็ดบัดตาย เจ้าผู้ใดใส่บักพริกตัวกัน
คู่นั่นล่ะ
เขาว่าเป็ดขนาดเลยเขาว่า
คุณครูบอกว่าใส่ใส่ใส่น้ำเบิร์ดมัน้จะพอดีหนูก็เลยบอกว่าเอา
โอ เดือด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 เอ้า จัดไป